ในช่วงเวลาที่เชลซีกำลังต้องการพลัง ความสดและความกล้าจากสายเลือดใหม่ของทีม ข่าวร้ายหนึ่งข่าวก็เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เอ็นโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมเชลซี ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่า เอสเตเวา ปีกดาวรุ่ง วัยเพียง 17 ปี จะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญ ที่สิงห์บลูส์มีคิวบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคืนวันเสาร์นี้ สาเหตุไม่ใช่แท็กติก ไม่ใช่การพักนักเตะ แต่เป็นเพราะอาการบาดเจ็บ เอสเตเวาดาวรุ่งดีกรีทีมชาติบราซิล ไม่มีชื่อในเกมคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศ ที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ 3-1 และล่าสุด มาเรสกาก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าเป็นปัญหาด้านสภาพร่างกาย เขามีปัญหาเล็กน้อย เป็นอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ คำว่าเล็กน้อยในโลกของฟุตบอลอาชีพ โดยเฉพาะกับนักเตะอายุ 17 ปี ไม่มีคำว่าเบาใจได้เลย กุนซือชาวอิตาเลียนย้ำชัดว่า เอสเตเวายังไม่พร้อมสำหรับเกมที่เซนต์เจมส์พาร์ค เขาจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมกับนิวคาสเซิล และเราต้องรอดูความคืบหน้าสำหรับนัดถัดไป นั่นหมายความว่าเชลซีจะต้องรับมือกับหนึ่งในสนามที่โหดที่สุดในลีก โดยไม่มีหนึ่งในดาวรุ่งที่ถูกจับตามองมากที่สุดของสโมสร หลังจบเกมเยือนนิวคาสเซิล เชลซีมีคิวเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าในวันที่ 27 ธันวาคม ซึ่งนั่นจะเป็นอีกหนึ่งบททดสอบสำคัญทั้งของทีมและของเอสเตเวาทีมแพทย์ของเชลซีจะประเมินอาการของเขาอย่างใกล้ชิดแบบวันต่อวัน เพื่อไม่ให้ความเสี่ยงกลายเป็นปัญหาระยะยาวสำหรับเชลซีและเอนโซ มาเรสกาการดูแลนักเตะดาวรุ่ง ไม่ใช่แค่เรื่องของเกมนัดเดียว แต่คือการปกป้องอนาคตของผู้เล่นที่ถูกมองว่าอาจเป็นอาวุธลับในอีกหลายปีข้างหน้า บางครั้งการหยุดพักอาจสำคัญกว่าการฝืนลงสนาม และแฟนเชลซีคงทำได้แค่ภาวนาให้ข่าวดีมาเร็วที่สุด เพื่อได้เห็นชื่อของเอสเตเวากลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด แฟนๆ เชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ